ถั่ว
อยู่ที่นี่สนุกไหม สนุกครับ
สนุกค่ะ อ๋อ น้องฟ้าใสถามนะ ดับแล้ว ไม่สามไม่เหนื่อยมือ นี่ทุกคน บะอีโกยน้ำพริกของเรานะ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ไร่อีกเช่นเคยนะครับผม ก็พี่ๆเนี่ยอาจจะได้เห็นบรรยากาศในไร่บ่อยๆนะ เพราะช่วงนี้ผมยุ่งๆกับไร่นะ ก็มาช่วยแม่เนี่ยเก็บถั่วด้วย แล้วก็ช่วยตัดสมุนไพรทุกคน แล้วก็วันนี้เลยพิเศษเลยก็มีน้องฟ้าใสเนี่ยมาช่วยผมด้วยนะ แล้วก็เจ้ากอลั่มเนี่ยยังอยู่กับผมนะทุกคน ยังอยู่ช่วยงานนะ น้องฟ้าใสเนี่ยก็มีพี่ๆ FC หลายท่านเลยนะ <coughs> ที่บ่นคิดถึงน้องฟ้าใสนะ อยากเห็นน้องฟ้าใส วันนี้เลยผมก็เลยชวนน้องฟ้าใสเนี่ยมาช่วยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มานอนด้วยนะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยเสร็จเดี๋ยวเขาก็ไปนอนกับแม่ต่อนะทุกคน เพราะว่าแกเนี่ยไม่อยากจะห่างจากแม่นะ เพราะว่าแกเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นเคยกับแม่เขาแล้วนะ เขาก็เลยอยากจะอยู่กับแม่เขานะทุกคน ก็คือมาช่วยงานเรียกงานได้ แต่ถ้ามานอนอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอยากนอนนะ เพราะว่าเขาติดฝั่งแม่นะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาน้องฟ้าใสเนี่ยไปเก็บถั่วนะ โอเค ว่าผมลืมให้น้องฟ้าใสหวัดดีพี่ FC ก่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาน้องฟ้าใสเนี่ยเก็บถั่วนะ เพราะว่าถั่วเนี่ยยังเหลืออีกประมาณ 5-6 ร่องนะ ที่ยังเก็บไม่เสร็จนะ เพราะว่าฝนเนี่ยตกนะทุกคน ส่วนเจ้ากอลั่มเนี่ยก็อยู่ในกระต๊อบนะ เพราะว่าเจ้ากอลั่มเนี่ยไม่ค่อยสบายนะทุกคน ก็เลยให้อยู่ในกระต๊อบนะ ช่วยคัดถั่วไปนะครับผม นี่เลยทุกคน ตอนนี้ฝนมันก็ตกไปนะ ตกแล้วก็เพิ่งจะหยุดนะ ท้องฟ้านี่สวยมากๆนะทุกคน นี่ นี่นะ ท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็นี่มีหมอกอ่อนๆด้วยนะนี่ คนเห็นไหม นู่น หมอกอ่อนๆเลยนะ สวยมาก นี่ทุกคน ก็ฝนมันตกนะทุกคน เราก็เลยต้องหยุดพัก แล้วก็เหลืออีกประมาณ 5-6 ร่องเลยนะ ที่ยังเก็บถั่วไม่เสร็จนะ ส่วนแม่ผมเองเนี่ย ก็ไปคัดถั่วกับเจ้ากอลั่ม แล้วก็กำลังทำกับข้าวนะทุกคน เวลานี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6 โมงนะ ถ้าเกิดผมไม่มาช่วยแม่ผมเนี่ย แม่ผมก็อาจจะยังเก็บถั่วไม่เสร็จ แล้วก็อาจจะเก็บเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนะทุกคน แล้วก็กับข้าวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กินไวนะ อาจจะได้ ข้าวเนี่ยอาจจะได้กินประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่า ต้องทำกับข้าวอีกนะ เพราะว่างานในไร่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แม่ผมเองคนเดียวก็ไม่ค่อยไหวนะผมก็เลย มาช่วยแกที่นี่แล้วก็นอนที่นี่นะ ส่วนเด็กๆสองคนน้องมอสกับน้องข้าวโพดเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมทุกคนอยู่บ้านแล้วก็ช่วยผมเนี่ยทำความสะอาดบ้านผมด้วยนะ ก็ล้างจานด้วยแล้วก็ แกเนี่ยกับคู่กับข้าวเนี่ยบางทีก็มาเอาถั่วที่นี่แล้วก็ไปผัดใส่ไข่นะทุกคน แล้วก็เจ้ากอลัมเนี่ยยังอยู่กับผมนะ เดี๋ยวผมจะเด็ดถั่วก่อนแล้วก็ค่อยไปหาเจ้ากอลัมกันนะครับผมน้องฟ้าใสพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แต่งตัวแบบเต็มเต็มเลยนะก็เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็หมวกนะทุกคน หมวกน้องฟ้าใสเนี่ยเขาลืมเอามาผมก็เลยให้ใส่หมวกแบบนี้ไปก่อนนะ มันก็อาจจะกันฝนเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะเพราะมันมีตกแบบปล่อยๆอยู่นะ ไปน้องฟ้าใส ทุกคน ฟ้าใสนี่ก็จะ ชินกับงานไร่นะแกเนี่ยจะทำเป็นทุกอย่างนะ นี่ฟ้าใส ฟ้าใสเนี่ยก็จะมองเป็นนะอันไหนอ่อนอันไหนแบบว่าพอเก็บได้แกก็จะเก็บนะอันไหนที่อ่อนๆเนี่ยแกก็จะปล่อยนะทุกคน แกเนี่ยมองเป็นนะส่วนผมเองแรกๆนะผมจะงงๆนะผมนี่เก็บทั้ง ถั่วพองมากๆจริงอ่ะแม่ผมจะไม่เก็บนะแต่ผมเก็บหมดเลยแล้วก็อ่อนๆผมก็เก็บนะแล้วก็มันไม่ได้ราคาเนี่ยทุกคน ถ้าเราเก็บอย่างเงี้ยเราต้องมองทั้งสองฝั่งมองดีๆนะทุกคน เพราะนั้นมันจะเหลือเยอะแล้วก็พรุ่งนี้ อาจจะพองอาจจะมีถั่วพองเยอะนะทุกคนถั่วพองราคาตอนนี้ก็ ราคามันตกนะทุกคนก็เลยไม่ได้เก็บไปเยอะ ส่วนมากก็จะเก็บให้หมูกินนะถั่วพอง นี่ เห็นไหมต้องค่อยเดินนะทุกคนไม่งั้นมันจะลงเหลือนะ นี่ ถั่วรอบนี้แม่ผมปลูกรู้สึกว่า จะไม่ค่อยสวยนะทุกคนแล้วก็ ต้นมันลำต้นมันจะหงิกงอแล้วก็ดอกเนี่ยมันจะออกน้อยมากปกติดอกเนี่ยจะออกเยอะกว่านี้นะทุกคน แบบนี้มันมองเหมือนจะอ่อนนะทุกคนแต่จริงๆแล้วเก็บได้เลยนะ นี่ เก็บได้เลย นี่ทุกคน ผมก็ตามหลังน้องฟ้าใสไปเนี่ยเพราะแกเนี่ยมองสองฝั่งอาจจะ มองไม่ทั่วถึงนะทุกคน ตอนนี้ก็ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ถ้ามืดเลยน่ะฟ้าใสนอนกับพี่ไหม
ไม่นอนค่ะจะกลับไปนอนกับแม่ค่ะ
โอ้ติดแม่เดี๋ยวติดแม่ทุกคน โอเคงั้นเราต้องรีบเก็บกันนะเดี๋ยวมันจะมืดกินข้าวที่นี่ไหม กินข้าวกับพี่ไหม กินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยกลับ
ค่ะ
กินข้าวที่นี่ก่อนนะโอเค เดี๋ยว พี่ก็จะรีบไปส่งนะ ถ้าเก็บถั่วเสร็จแล้วก็กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาแม่นะเดี๋ยวพี่กลับไปส่งนะ
ค่ะ
โอเค ไหนเก็บได้กำหนึ่งอย่าง
อืม
อ่ะมีรวมกับของพี่ด้วยอ่ะ วันนี้เป็นสาวชาวนาใช่ไหมน้องฟ้าใส ไม่ใช่สาวชาวสวนนะ <coughs> ไหนยิ้มมาสิ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบเก็บถั่วนะทุกคนก็อาจจะมีหยอกล้อน้องมั่งนะเพราะน้องเนี่ยดูคึมๆแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะพูดก็พูดน้อยแล้วก็อาจจะยิ้มบ้าง แต่ยิ้มเล็กน้อยนะ ให้แกเซลล์น้องให้แกเนี่ยแบบว่าทำงานกับเราสนุกนะทุกคน เดี๋ยวรีบเก็บถั่วมันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เก็บถั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้หน้าผมโทรมแล้วก็ดำมากนะก็ต้องบอกว่าท้องฟ้าข้างหลังสวยมากทุกคนมีลุงมาด้วยนะเนี่ยลุงมากินน้ำนะทุกคนเจอไหม นี่สวยมาก ก็ด้านหลังผมฝั่งนึงก็สวยนะ เจอไหม สวยมากๆเลยนะฟ้าใสฟ้าใสสวยไหม โหสวยมากเลยนะ ก็ด้านหลังฝั่งนู้นก็สวยนะทุกคน สีมนๆสวยมาก โอเคตอนนี้เราก็เก็บได้เยอะละทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะกลับไปคัดนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปคัดถั่วกัน ไปครับทุกคนตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวถั่วเสร็จนะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆนะตั้งแต่ฝนหยุดตกไปนะทุกคนมีทั้งลุงมากินน้ำด้วยนะเพราะท้องฟ้าที่สวยงามมากๆเลยนะ นี่ตอนนี้ น้องผมกับแม่ผมก็กำลังหุงข้าวกันนะเพราะผมเองก็มาเก็บ ถั่วเนี่ยให้เสร็จนะทุกคน วันนี้ผมไม่ได้เป็นแม่ครัวนะ วันนี้แม่ผมกับน้องผมเนี่ยเป็นแม่ครัวแทนนะครับผม นี่ท้องฟ้า สวยมากเลย ไปเจ้าเขาล้ามอยู่นั่นนะ เปาเปา ปอปอครับ ปอปอครับ เดี๋ยวเราต้องคัดถั่วนะ อันนี้คือถั่วพองนะทุกคน นี่ เราขายไม่ได้ราคาเราก็ให้หมูกินนะ นี่เลย ถั่ว นี่เดี๋ยวเราต้องคัดถั่วนะทุกคน อันนี้ถั่วพองนะ เจ้ากระลำ คัดเป็นยังครับ
เป็นแล้วครับ
แน่ใจนะ โอเค
ไปอยู่ที่นี่สนุกไหม สนุกครับ
เจ้าฟ้าสายถามนะ
มาอยู่ที่นี่กี่วันแล้ว อยู่ที่นี่สบายดีไหม สบายดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็มาคัดถั่วนะ ถั่วมันเด็ดได้ไม่เยอะนะทุกคน เพราะเมื่อวานเราก็เก็บได้ไม่เยอะนะ ตอนนี้เดี๋ยว เก็บได้อีก2-3 วันเราก็ต้องโละละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกแตงร้านนะทุกคน นะเจ้าฟ้าสายมาคัดแตงกัน เอ้ย มาคัดถั่วกัน ฟ้าใสนั่งนี่ เจ้ากระล่ำ
ครับ
ได้ชื่อใหม่ไหมครับ
อยากได้ครับ
ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีครับ ชื่อเจ้าล่ำไหม ได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจจะตั้งชื่อใหม่นะทุกคน เดี๋ยวรอปรึกษากับพี่เบสแล้วก็ พวก พี่ตั๊กก่อนนะ ว่าจะให้ชื่ออะไรดีนะ หรือไม่พี่ๆก็คอมเมนต์บอกได้นะ จะให้ผมเนี่ยตั้งชื่อเจ้ากอลัมว่าอะไรนะครับผม จะได้เรียกชื่อน้องเนี่ยถนัดหน่อยนะครับผม ส่วนผมเนี่ย ผมขอตัดน้องเนี่ยหลายรอบมากนะ แกไม่ยอมตัดนะทุกคน แกชอบไว้ผมรุงรังมากแค่กางเกงตัวนั้นน่ะ ผมให้เปลี่ยนแกไม่อยากเปลี่ยนเลยนะ แต่ว่าผมก็ตอนนี้เอาไปซักให้เขาอยู่นะ แล้วก็ค่อยให้เขาใส่นะ เพราะเขาเนี่ยต้องการกางเกงตัวนั้นนะทุกคน เขาชอบมากกางเกงตัวนั้น เดี๋ยวพี่ ซักกางเกงอยู่นะ แต่ก็พี่ตักให้มันแห้งพรุ่งนี้ค่อยใส่นะรู้เปล่า
ครับ
กางเกงนั้นพี่ไม่ได้ทิ้ง เจ้าฟ้าใส่เรียง สาย
ยาไปเอายา
นี่ เลี้ยงแบบนี้ง่ายกว่า โกน้องโกมาจับกล้องพี่หน่อยเดี๋ยวพี่สอนเจ้าฟ้าใสหน่อย ดู นี่สายจับอย่างนี้เลย เพราะว่าถั่วนี้มันดีใช่ไหม อันนี้โอเค อันนี้ได้หมดเลยฟ้าสาย อันนี้ถั่วสูตรได้หมดเลย แล้วก็ล่ามได้ทำไปแล้วใช่ไหมเป็นไหมครับ นั้นพี่สอนฟ้าใสอีกรอบหนึ่งนะ สายเนี่ยสายจับขึ้นมาอย่างนี้นะ เนี่ยมอง ดูอันไหนที่อันนี้พอง ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเราไปขายพองละน่ะเป็นอย่างนี้พองอ่ะเราเด็ดได้เลยเอาออกมาเลยแล้วก็ขัด อันเนี้ยเรามัดไปเลยฟ้าใสได้กรัมหนึ่งละ พองๆอย่างนี้นะแล้วก็ดูอันไหนที่ไม่สวยก็ดึงอย่างนี้จับแล้วก็ดึงดึงอย่างนี้นะอันไหนที่สวยเราก็ไม่ต้องดึงออกถูกไหม แล้วทำงี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ ตอกตอกตอกให้หัวมันเท่ากันหน่อยเข้าใจไหม นี่ ผักปลอดสารพิษทุกคน ดูเจ้าหนอน ยังไม่ตายนะกอแก่กอแก่นะคือไปนี้เราไม่ได้ฉีดยาทุกคน ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะ นี่หนอนจะเจาะเยอะมากๆเลยนะ ตอกตอก ตอกหัวจะเท่ากันจับแล้วตอกตอก จับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะสอนน้องไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะ มาดูแกงที่แม่ทำกันนะครับผม คนตอนนี้แม่ครัวประจำการมาแล้วนะ ก็ตำน้ำพริกนะครับผมเราจะใส่ กับ เจ้านี่เลยทุกคน นี่ ก็คือเจ้าองุ่นป่าทุกคนหรือไม่บักโกยนะบักอีโกยนะ นี่ เราต้องเอาเม็ดมันออกก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปตำนะครับผม นี่เราใส่ น้ำพริกกะปิใส่ องุ่นป่านะครับผม องุ่นป่าเนี่ยเราต้องต้มก่อนนะทุกคนต้มแล้วก็ตำน้ำพริกนะ ไม่ใช่ฟ้าใสเราวางพื้นอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องไปเอาหรือไม่เราก็ต้องวางตรงนี้ เอาเจ้าล่ำไปล้างก่อนครับไปล้างแล้วก็ค่อยมาใส่ตรงจานนะครับ นี่เราต้องเอาเม็ดออกนะเม็ดมันคล้ายๆองุ่นเลยนะทุกคน นี่คล้ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราต้องแกะเม็ดมันออกเราล้าง พอแกะเสร็จเราล้างเสร็จเราก็ต้องไปตำกับ น้ำพริกนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะทุกคน มันไม่เหนื่อยมือ นี่ทุกคนบะอีกล้วยน้ำพริกของเรานะ นี่ ชอบกินน้ำพริกไหมฟ้าสาย ชอบไหม
ชอบชอบค่ะ
เจ้ากระล่ำกินไปไหมครับ
เป็นครับ
ชอบกินพริกไหมครับ
ครับ
นี่ นี่ทุกคนเสร็จแล้วนะ น้ำพริกของเรา แซ่บๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับผม นี่ทุกคนน้ำพริกเราเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะมาชิมให้พี่ FC นะครับผมดูนะครับผมอร่อยแค่ไหนนะครับผม อ่ะเจ้าฟ้าใส เจ้าฟ้าใสก่อนนะอ้าวชิมก่อน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เป็นไงรสชาติ ออกเปรี้ยวๆไหมเนี่ยเดี๋ยวมือชิมหน่อยนะ อร่อยมาก เจ้ากอลั่มชิมหน่อยครับ อร่อยจริงนะทุกคน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
มาให้รสชาติแบบเปรี้ยวๆนะทุกคน แต่ว่าผมว่า มันไม่เปรี้ยวเท่ามะนาวนะ แต่ว่าก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็มีกลิ่นหอมๆนะ ตอนนี้หิวข้าวมาก โอเคทุกคน น้ำพริกเราเสร็จนะ ต่อไปเราก็จะไปทอดปลาเค็มนะครับผม ก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ แกงกระเจี๊ยบเหมือนเดิมทุกคน ก็แกงของเราก็มีแค่กระเจี๊ยบน้ำพริกแล้วก็ผักนะ ก็ปลาทอดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็กินง่ายๆเลยนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกว่ากะจะกินข้าวก่อนนะ แต่ว่าผมจะพาน้องๆเนี่ย อาบน้ำกันก่อนทุกคน อาบน้ำเสร็จเนี่ยค่อยมากินข้าวกันนะ ก็ยังพอมองทางเห็นอยู่นะทุกคน ส่วนแม่ผมกับน้องผมเนี่ยก็ลงไปอาบน้ำที่ข้างล่างแล้วนะ พาเด็กๆไปอาบน้ำนะผมก็จะไปอาบน้ำเหมือนกันนะทุกคน ฝนเพิ่งตกไปนะไม่รู้ว่าน้ำขุ่นหรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ลงไปดูเลย นี่ฟ้าสลัวสลัวอยู่นะทุกคน ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องปิดคลิปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพาน้องๆเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วก็กินข้าวก็ต้องไปส่งน้องฟ้าใสอีกนะ ส่วนเจ้ากอลั่มเนี่ยก็ ยังนอนกับผมอยู่นะครับผม พอนอนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะต้องพาเจ้ากอลั่มเนี่ยกลับไปขึ้นกลับไปอย่างบ้านแล้วนะ เพราะว่าน้องมอสน้องข้าวโพดเนี่ยก็คิดถึงเจ้ากอลั่มเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ